แดดประเทศไทยร้อนมาก วันนี้เราก็ก่อนที่จะออกจากบ้านเราก็จะมีครีมกันแดดทาป้องกันแสงแดด โดยครีมกันแดดที่เราใช้เนี่ยก็จะเป็นครีมกันแดดตัวดังของ TikTok มี สาม สูตรให้เลือกด้วยกัน สูตรแรกตัวนี้ก็จะเป็นสูตรควบคุมความมันได้ดี เหงื่อออกเยอะอะไรเงี้ย ตัวเนี้ยใช้ดีมากเลย เห็นไหม ตัวนี้นะคะ แล้วก็สูตรที่สองก็จะเป็นสำหรับคนที่ผิวแพ้ง่าย หน้าเป็นสิว เป็นฝ้าใช้ได้ แล้วก็คนที่มักจะชอบใช้โทรศัพท์มือถือ ตัวนี้ก็จะปกป้องป้องกันแสงสีฟ้าจากโทรศัพท์มือถือได้ ตัวนี้ก็ใช้ดีมาก เกลี่ยง่ายมาก และตัวสุดท้ายตัวนี้ เงาม่วง ตัวนี้ เอส พี เอฟ สามสิบห้า ก็เหมาะกับการใช้อยู่ที่บ้านได้ ตัวนี้ก็ใช้ดีเหมือนกัน ใช้แล้วหน้าเงา หน้าฉ่ำวาว เหมือนสาวเกาหลี ตัวนี้แนะนำเพื่อนๆ มีสามสูตรด้วยกันเพื่อนๆ เวลาสั่งซื้อเราสามารถที่จะคะสูตรได้ หรือว่าจะเลือกเป็นสูตรใดสูตรหนึ่งก็ได้ ตามที่เราต้องการเลย ใครสนใจสั่งซื้อก็กดสั่งได้เลยนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่ ซื้อหนึ่งแถมสอง ราคาดีมากๆเลย ซื้อหนึ่งแถมสอง ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ก็ตกหลอดละห้าสิบ บาทเท่านั้นเอง ถูกมากๆเพื่อนๆ ทุกตัวเกลี่ยง่ายมาก ทาแล้วไม่วอกไม่ลอย ดีมากๆเลย คนใช้เยอะมาก แล้วก็มีรีวิวเยอะมากๆเลยเพื่อนๆ แนะนำเลยดีจริงๆ